Hello welcome day two นะคะ วันนี้มาแบบจัดเต็มไม่หนาวแน่นอน <laughs> คนนี้ใส่เยอะมาก
คนนี้อะไรเยอะมาก ดูความหนา
<laughs> หนาวแบบสุดๆ
ดูแขนนี่เป็นป้อง
เป็นมิชลินสุดๆวันนี้เราจะไม่ตุย
อ่ะ
เดี๋ยวเอาไปกินกาแฟแล้วก็กินข้าวแล้วก็ไปกินกาแฟแล้วก็ไปเล่นเล่นค่ะ
อ่ะ
โซเกียว <laughs> ไปไหนกัน
อ๋อ
ซิตี้ไปอีกไปอีก ไปกินข้าวกัน เย้ เย้ในสุดก็เปิดนะคะ เมื่อวานนี้มารอบหนึ่งแล้วปิด เป็นไก่ตุ๋นโสม
ไก่เกาหลี
เย้
หอมมาก
ร้อนมาก
มิชลินกี่ปีนะแปดปี
อืม
หน้าตาเป็นอย่างนี้ มีเหล้าให้ด้วยหนึ่งเป๊ก ลุย
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว พอจะได้ยินปะ เสียงมันดังอ่ะ ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้ว เอ้า
ยังไม่ได้กด
ฮะ
ไม่ได้กด
กดอยู่เมื่อกี้อ่ะเอ้า
ไม่ได้กดเลย
เมื่อกี้เขากดแล้วนะ
ตัดยิ้มอย่างเดียว
ตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กำลังจะไปร้านกาแฟ เมื่อกี้อร่อยไหม
อร่อย ทำไมเราไม่พูดเลยดาว
เพราะว่าเรากินแล้ว ไม่เคยได้พูด
อร่อย
สุดแล้วนี้เป็นร้านกาแฟค่ะ ที่เราพาทุกคนมาเป็นอันที่เราอยากมามาก เพราะเราจะก๊อปไปทำที่ไทย <laughs> It's snowing. สวยอยู่ อะไรอ่ะ ผมมอง อะไร